อันนี้เก็บว่าครูคน
สวัสดีจ้า น้องปรามเลิกโรงเรียนแล้ว
ปิดเทอมหรือยัง
อาบอย
สวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้เรามากับหมูกระทะ
อาแคทฉลอง20,000วิว 20,000 subscribe พูดผิด
อ้าวกูเทียบ
20,000 subscribe ว้าวพี่จะดูยังดาวที่ดาวอยู่
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอก20,000 subscribe นะคะ
มาเด้อจะมากินน้ำกัน คลิปนี้ก็สิมาแก้อันข่าวที่บ้าน ลงอันสอนบอกวิธีปั่นยอดวิวนะจ๊ะเพิ่นมาแสดงว่ามันผิด ก็เลย <laughs> ลบออก แต่ว่าก็เห็นเขาบอกมาคือกันจ้ะก็เลยมาบอกจังซี่ แต่ว่าเพิ่นว่าวิธีที่ถูกต้องคือ กดเข้าเบิ่งเนาะ
แล้วก็จบแล้วก็รอไป
กดเบิ่งพอโฆษณาแล้ว
สักพัก
แล้วก็เบิ่งจนจบเนาะแล้วก็ออกไปเบิ่งอันอื่นก่อนก็ได้ แล้วก็เข้ามาเบิ่งใหม่จังซี่นะจ้ะ
แล้วค้นหา
เห็นเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ ได้เรื่อง
แน่พ่อปอ มาตางัวควายเขาคอก <laughs> มาแม่ มาแม่ ฮะ อีแม่ไปใส่ เฮ้ยไปก่อน โอ้
อ้าวฉันว่าเจอดิค่ะที่โนบิตะ
อืม อืม แซ่บเด้อว่าบ่ได้
ก็เสร็จแล้วว่าไปได้
มีแต่มัน จะไม่ให้อ้วนได้ยังไง
ขอโทษด้วยนางสูง ปวดท้องแหม
เอ๊ะเอ๊ะ
ปวดท้องแห้งได้แล้วเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกน้ำจิ้มอะไร
เอาถ้วยหน่อยมา
เต็ง
ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
อันนี้เขาเรียกน้ำจิ้มอะไร นี่
น้ำจิ้มสุกี้
อ๋อสุกี้ เมื่อกี้กินสุกี้ไปแล้วลองซีฟู้ดดู
เปียกเหรอ เฮ้ยเอาถ้วยหน่อยใช่ไหมคะ
อือหือ แซ่บเวอร์ อันเต็ง
อ่อนเลยเอาน้ำจิ้มพอ
เอาตัวไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ อันนี้เห็ดเข็ม นี่ ปั่นยอดวิวกับ อันนี้เนาะ กดเข้าแล้วก็กดเข้าแล้วก็เปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่ง <laughs> แล้วก็กดออกนะจ๊ะ
ไม่ใช่ กดเข้า
ไปไหน
ฟังเพลงจนกดเข้าไม่ข้ามโฆษณา
เออก็ใช่ไงกดเข้า
กดค้นหาช่อง แล้วก็เข้าไปฟังเพลง ไม่ข้ามโฆษณานะคะ
ก็คือเอาง่ายๆแหละจ้ะกดเข้าเบิ่ง บ่ข้ามโฆษณาเพิ่นก็ได้อันนี้เนาะ ได้รายได้ไปอีกทางนึง แต่อันเบิ่งก็ต้องเบิ่งให้จบเด้จ้ะแล้วเราก็ออกไป ไปเบิ่งอีหยังก็ได้จักประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็เข้ามาเบิ่งใหม่บ่ ประมาณนี้
อืม ทันถ้าไม่มั่นใจยังไงก็
ลองเบิ่งช่องอื่นๆเพิ่นเบิ่งก็ได้จ้ะ
ดูช่อง
ลองสอบถามช่องอื่นๆเพิ่นเบิ่ง
ดูช่องไอ้นั่นก็ได้ค่ะ ช่องหลักอะ ช่องใหญ่เขาก็มีสอนอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าซุมหนูก็
มือใหม่คือกัน
บ่อันนี้บ่ฮู้ปานใดเนาะจ้ะเห็นเพิ่นเว้ามาเฮาก็มาเว้ามาบอกกันต่อ
บ่เซียน เบิ่งใน YouTube แน่กับพอ
เพื่อ พ่อๆแม่ๆ พ่อแม่พี่น้องอิหยังจั่งซี้เพิ่นบางคนเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพราะว่ามีคนมาถามหนูนั่นนะ ก็เลยลองอัดแล้วก็เว้าให้เบิ่ง อีหลานน้ำจิ้ม เต็มอาจารย์บ่
ไม่เอาค่ะ
โอ้ยเฮีย มื้ออื่นก็ได้ขึ้นกรุงเทพแล้ว น้องปาล์มนอนผู้เดียวอีกแล้ว ไอ้แคทลงมาอยู่นำก็มานอนมาหยังนำเพราะไอ้แคทบ่อยู่ก็ได้ไปอยู่นอนอยู่ผู้เดียวอีกแล้วเพิ่น
สว่างป่ะมา
ติด
สว่าง
ตั้งแต่น้อย
ป่ะมาบ่มีคนใส่แล้วสว่าง
<laughs> เพิ่นสิเหงาอะสิ
คิดถึงเราแล้วกัน คิดถึงเราแล้วกัน อย่าร้องสิ พูดแค่นี้ร้องทำไม
ไม่มีดาราช่องแล้วนะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ ไม่มีดาราช่องแล้วนะพอดี
ไม่เป็นไรเราโทรหาเราถ่ายผ่านโทรศัพท์ก็ได้
ไม่เป็นไรย่ายังอยู่ <laughs> ย่าอยู่ก็ต้องให้ย่าถ่ายแล้วแหละดาราช่อง ดาราช่องต้องไม่เขินแล้วแหละ
คุณนรินทร์เหรอ ไม่กินก็ใส่
มาเด้อจ้านี่ละข้าวแลง
เพิ่น กินบ่
โอ้ยโทรศัพท์ร้อน
นะ
เอาเลย
ไม่กินหรอ
ด้วย
ไม่กินหรอ ไม่ปวดท้องเลยเนี่ย
เหมือนมือ
เธอก็ไม่บอกว่าเธอจะกินมันเราจะเอานี้ให้แต่เราจิ้มไปแล้วเธอไม่กินหรอ
มันหนาโพด
เอา
เหมือนหมูเถ่าเลยอะ เถ่าอยู่ปะ
โอ้ยคืออันนี้
เป็นยำยำ
กินไหม
ทำไมคะ
อันอ้วนๆไส้กรอกว่ะยังก็
มันนัว ไอ้กอก มันนัว
น้องปามากินใส่กรอก
นั่นไส้กรอก
เอาใส่กอละเอื้อยเอามาให้เรียกน้ำมักละเอื้อยเอ้ย
ลืมเอาอันนี้ไปใส่ทางเธอ
มันอ้วนโพด
มันอ้วนโพดอีก
มีดนี่ดีแหละ มีดตัดเลย
เอาสาหร่ายวากามิมาลง มันยาวๆนะ
ใส่ยาวลงไปเลยบ่ นี่ลงไปเลย
ยำอร่อยมากเลยนะสาหร่ายวากามิ ตำไปแซ่บ เออเออเออหอน ยังให้ก็หอนที่เก่า คุณพระวัฒนาบอก
วะ
ไม่กินเนื้ออะไรยังวะ
จะพักบ่
ฮะ
จะพักบ่
กินได้ก่อนไหม เนื้อมันหนานะ แม่ไปใส่ก่อนนะ
ไปเฮือนป้า
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> จะไม่เอค่ะเอเนี่ยเลย
ไปสวนสนในบรรยากาศที่ดีนะ ถ้าฟังอะ ไปสวนสนบรรยากาศที่ดี ใต้ดูสิ่งน้ำอยู่ น้ำขึ้นหลายๆ เอาแม่คือหาสวนสนเดี๋ยวบ่น้ำ คือหาหมองอู้นี่ละมั้ง
น่าจะยังบ่ฮอด
ว่าไหนไฟของเขายังขึ้นบกสูงนะ
ทางนั้นมันสูงเด้
บ่
ไปกันน่าเกือบๆเออ
แม่แม่
เอ้ยอยากมาแล้ว
อีหนูจะร้อง20,000 sub อีหนูฉลอง20,000 subscribe แมน
20,000ผู้ติดตาม
20,000แล้วขอให้ถึง30,000เร็วๆนะ
ค่าทุบ ค่อยๆตอดไป
เจ๊กินอีก
เขาก็กินได้ยาก
โอ้ยหนึ่งเลยเด้อเรียกว่าเลี้ยงมากเด้อ
มึงไอ้ย่างด้ำไงด้ำเป็นนี่หรอก มึงไปลองไป เข้าไปซื้อนั่นแม่
ขึ้นช่าย
เงินมา
ขึ้นช่ายนะคะไอ้
นี่นัก 20 บาทที่บอกแม่
นี่
นั่นก็น้ำนอกนั่น ไปซื้ออันพระอีหยังก่อเขาเอิ้นขึ้นทราย
ขึ้นช่าย เอาน้ำกระเทียมดองมานำเด้อ
นี่อยู่นี่หมดแล้วทุกมัน
แม่ได้ยังไงโอ้
กระท้อน เนี่ยเขาเอิ้นหยังก่อ
บ่แม่น
ท่อบอก
ยามาแล้ว
ใคร
บักอมอนไข่
สวัสดีค่ะ
บักอมอนไข่เหรอ
พี่สาว
ปลูกเองป่ะนี่
ปลูกเองของไอ้